สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเจน ในวันจันทร์ที่ 10 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยที่ 23 ค่ะ รูปทรง รูปร่าง ผิวสัมผัส และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องที่ 1 ทรงกลมนั่นเองค่ะ ลักษณะของสิ่งของที่เป็นรูปทรงกลมมีลักษณะอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ มีลักษณะเป็นกลมๆและสามารถกลิ้งได้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองสังเกตรอบๆบ้านของตัวเองสิคะ ว่ามีสิ่งของชิ้นไหนที่เป็นรูปทรงกลมบ้าง และเด็กๆลองสังเกตดูในห้องเรียนของคุณครูสิคะ ว่ามีอะไรที่เป็นรูปทรงกลมบ้าง เก่งมากเลยค่ะ มีนาฬิกาใช่ไหมคะ ส้ม ลูกโลก แล้วก็ลูกบอลใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดู เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่ามีภาพไหนที่เป็นรูปทรงกลมบ้าง เก่งมากเลยค่ะ มีภาพลูกบอล ภาพส้ม และก็ภาพนาฬิกาใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองเสียงดังๆหน่อยค่ะ รูปร่างวงกลมกับรูปทรงกลมแตกต่างกันนะคะเด็กๆ รูปร่างวงกลมจะเป็นภาพวงกลมแบนๆ มองเห็นได้ด้านเดียว และกลิ้งไม่ได้นะคะ ส่วนรูปทรงกลมจะเป็นภาพที่เรามองเห็นได้ในหลายๆด้านค่ะ และก็สามารถกลิ้งได้นั่นเองค่ะ วันนี้ teacher และเหล่าซือมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับ teacher และเหล่าซือกันเลยค่ะ
Hi สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เจอกันวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ไม่ยากค่ะเด็กๆ คำศัพท์วันนี้มี 3 คำนะคะ three vocabularies for today 3 คำนี้เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ คำศัพท์คำแรกที่ teacher นำมาสอนเด็กๆนั่นก็คือคำว่า ทรงกลมนะคะ ทรงกลมในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า sphere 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 ทรงกลม คำศัพท์คำที่สองค่ะ ลูกบอลนะคะ ลูกบอลในภาษาอังกฤษนั่นก็คือ ball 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 ลูกบอลนะคะ และคำศัพท์คำสุดท้ายค่ะ ลูกปิงปอง ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า table tennis ball table tennis ball table tennis ball ลูกปิงปองนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมทบทวนแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ กลับมาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนนะคะ และวันนี้นะคะ เหล่าซือมีคำศัพท์หลายคำเลยมาฝากเด็กๆ ดังนั้นนะคะ เด็กๆ เตรียมตัวให้ดีแล้วเราไปเรียนคำศัพท์ภาษาจีนกันเลยคำศัพท์ในวันนี้นะคะคำศัพท์แรกก็คือคำว่าทรงกลมนะคะ เราพูดว่าหยวนสิงหยวนสิงหยวนสิงคำต่อไปนะคะก็คือคำว่าลูกบอลค่ะ ลูกบอลนะคะ เราพูดว่าฉิวฉิวฉิวและคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่าลูกปิงปองค่ะ ลูกปิงปองนะคะ เราเรียกว่าพิงพังฉิวพิงพังฉิวพิงพังฉิว เด็กๆคะตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์มาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะเด็กๆก็ต้องตั้งใจนะคะ แล้วก็เอากลับไปทบทวนด้วยนะคะจำให้ได้ด้วยนะ แล้วเราจะเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราซื้อขอตัวไปก่อนนะคะ ใจเจียน
วันนี้ครูเจนมีชุดบันทึกร่องรอยมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 9 ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วบอกชื่อสิ่งของที่มีทรงกลม แล้วเขียนสระเอะลงในช่องสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วฝึกอ่านออกเสียงคำให้ถูกต้องนะคะ หน้าต่อไปเปิดไปหน้าที่ 10 ค่ะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขที่หายไปลงในช่องสี่เหลี่ยม เพื่อเรียงลำดับการนับเพิ่มและการนับลดให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปจะเป็นใบงานนะคะ ให้เด็กๆบอกชื่อภาพที่เป็นทรงกลม และระบายสีตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ในแถวคำศัพท์ตามคำที่กำหนดให้ถูกต้องนะคะ ในวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องทรงกลมใช่ไหมคะ ทรงกลมมีลักษณะเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ มีลักษณะกลมๆ และก็สามารถกลิ้งได้ใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวน และทำใบงานกลับมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้น เด็กๆ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตูสามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน